สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองปิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินงานภายใต้การนำของว่าที่พันตรีดำริติยวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน สิบเอ็ด อำเภอ มีผู้อำนวยการกศน.อำเภอประกอบด้วย นายมงคลภายชมพูนุช ผู้อำนวยการกศน.อำเภอไทรงาม นายพานพมุสิกปาน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปางศิลาทองนายกำจรหัดไทย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพานกระต่าย กศน.อำเภอเมืองกำแพงเพชร กศน.อำเภอรานกระบือ กศน.อำเภอคลองราน กศน.อำเภอคลองขลุง กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี กศน.อำเภอโกสัมพีนคร กศน.อำเภอทรายทองวัฒนา กศน.อำเภอบึงสามัคคี สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรขอต้อนรับนายปรีดีภูศรีน้ำ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเขต สิบแปด และคณะด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรขอรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายการตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเด็นการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง สภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร มีกศน.อำเภอในสังกัดจำนวน สิบเอ็ด แห่ง กศน.ตำบลจำนวน เจ็ดสิบแปด แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจำนวน หนึ่ง แห่ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน สิบเอ็ด แห่ง มีบุคลากรในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน สำนักงานกศน.มีรูปแบบการจัดการศึกษา สาม รูปแบบคือ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การศึกษาต่อเนื่อง และ สาม การศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าพันแปดสิบสอง คน สอง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร มีการขับเคลื่อนตามนโยบายการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ดังนี้ จัดกิจกรรมไว้โซน กศน.ปลอดภัย ไร้สารเสพติด เน้นแนวทางการปฏิบัติตามภายใต้หลักการ สาม ป ได้แก่ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยระดับจังหวัด ระดับอำเภอ มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center และโครงการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สาม แนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ระบบช่วยเหลือผู้เรียน เค พี พี เอ็น เอฟ อี หกสิบจุดห้า จัดโครงการพัฒนาบุคลากร สร้างสื่อการสอนโดยใช้เพอร์ซี่สำหรับครูกศน.
ด้านการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการนิเทศภายในของสถานศึกษา สี่ แนวทางการจัดการเรียนการสอน วิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง สถานศึกษาในสังกัดมีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และการเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่ทันสมัย น่าสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และการร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานจัดโครงการพลเมืองดีวิถีชีวิตประชาธิปไตยโดยเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง รวมทั้งปลูกฝังให้นักศึกษาทำหน้าที่พลเมืองที่ดี เป็นพลเมืองที่ทันสมัย ผ่านการจัดกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา และชมรมอาสายุวกาชาด ห้า การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร และสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน.สู่การปฏิบัติดังนี้ โครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space เพื่อพัฒนาห้องสมุดประชาชนของกศน.ให้มีความทันสมัย สวยงาม สะอาด จูงใจผู้เข้ารับบริการ มีฐานการจัดการเรียนรู้ด้านต่างๆ ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัยได้ดำเนินการโครงการพาน้องกลับมาเรียน กศน.ปักหมุด เพื่อค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โครงการการจัดการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะ ทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ สถานศึกษาในสังกัดจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้สูงอายุใน สี่ มิติ ได้แก่ มิติสุขภาพ มิติสังคมมิติเศรษฐกิจ และมิติสภาพแวดล้อม จำนวน แปดร้อยแปดสิบห้า คน ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร และสถานศึกษาในสังกัดขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวในรูปแบบศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประกอบด้วย ห้า หลักสูตร กลุ่มอาชีพ คือหลักสูตรด้านเกษตรกรรม หลักสูตรด้านอุตสาหกรรม หลักสูตรด้านพาณิชยกรรมและบริการ หลักสูตรด้านความคิดสร้างสรรค์ และหลักสูตรอาชีพเฉพาะทาง ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ด้านการพัฒนาระบบราชการ การบริหารจัดการและการบริการภาครัฐ มีการขับเคลื่อน โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการ และการบริการครอบคลุมทุกกลุ่มงาน เช่น การนำระบบช่วยเหลือผู้เรียน เค พี พี ดอท เอ็น เอฟ อี หกสิบจุดห้า มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน นำระบบเว็บเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้มาใช้บริหารจัดการส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษาตามอัธยาศัย การรับส่งเอกสารธุรการโปรแกรม e-Office ระบบบริหารงบประมาณ e-Budget ระบบเงินเดือน e-Salary ระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน ดี เอ็ม ไอ เอส ระบบสารสนเทศทรัพยากรบุคคลระดับกรมกระทรวงศึกษาธิการ ดี พี ไอ เอส ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ สำนักงานกศนจังหวัดกำแพงเพชร มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการจัดและส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ ทั่วถึง และเท่าเทียม เพื่อสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป ตามหลักกศนเพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ